สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญพามาเบิง ปั๊มน้ำนะคะ อยู่ข้างบ่อนะคะ อ่าอยู่ใกล้ๆน้ำเลยนะคะ บ่อน้ำของแม่เพ็ญก็จะเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่นะคะ บ่อน้ำที่ลึกแล้วก็ใหญ่ กว้างยาวนะคะ ยาวพื้นที่ในน้ำสองไร่นะคะ พี่น้องคะ พื้นที่ในน้ำสองไร่นี่ค่ะ อันนี้ น้ำล้นฟังเลยนะคะ ล้นฟัง หล่นฟังยางแห้งเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเป็นบ่อน้ำเพื่อการเกษตรในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนป่านะคะ เป็นป่าไม้ธรรมชาติเนาะค่ะ เป็นป่าไม้ธรรมชาติที่แม่เพ็ญปลูกไว้นะคะ น้องบ่ได้เกิดเองเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นย่างหน้านะคะต้นย่างหน้า อ่านี่ก็เป็นย่างหน้านะคะ แล้วก็ประดู อันนี้ก็จะเป็นประดูนะคะ เอ่อ วังแรงช่วงแรงวัง ที่ผ่านมาเนาะค่ะ มีต้นไม้เสียอยู่สองต้นค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นไม้เสียอยู่สองต้นนะคะ นี่ ก็จะเป็นฟังฟังบอน้ำของแม่เพ็ญเนาะค่ะ น้ำเพื่อการเกษตรนะคะ อันนี้ก็ย่างหน้าเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิงข้างบนนะคะ ข้างบน นี่บันไดทางขึ้นคุณพ่อเอาจอบมา อ่าขุดเป็นพักๆเนาะค่ะ ขุดเป็นพักๆเพื่อไต่ขึ้น โอ้ลื่นลื่น นี่ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มเก็บนะเก็บไฟนะคะ ปั๊มเก็บไฟนี่ ปั๊มเก็บไฟ ตรงนี้ก็จะเป็น โซลาร์เซลล์นะคะ นี่แผงโซลาร์เซลล์นะคะ พูนค่ะ ข้างล่างก็สิเป็นกอง นะคะกองไฟโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ นี่ ตู้เป็นตู้เก็บไฟนะคะ ตู้เก็บไฟโซลาร์เซลล์นะคะ จะพาไปเบิ่งถัง อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำ ถังน้ำมา เก็บไว้ พักพักน้ำไว้ตรงนี้น้ำเนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮาสิจ่ายออกมาในโทนะคะ จ่ายออกมาในโท จ่ายออกมาในโทลงไปหาปั๊มอีกตัวหนึ่งนะคะ ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มจ่ายน้ำ ไปสู่แปลงผักค่ะ อือหือนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คุณพ่อมาเฮ็ดโรงเรือนให้เพื่อกันฝนกันแดดเนาะค่ะ นี่ปั๊มตัวนี้จะจ่ายน้ำ เข้าไป เอ่อทางในนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนป่า สวนป่าของแม่เพ็ญปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวสิพายางชม อ่าข้างบนไปหั่นก็จะเป็นฟาร์มนะคะ เป็นเป็นที่พื้นที่ปลูกผักในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ ตรงโล่งๆนี่ก็แมนอ่าตรงฟาร์มอ่าโรงเรือนนะคะ เป็นโรงเรือนกับมีหาหลังนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพายางเบิ่ง ว่า มีเห็ดบอ เนาะค่ะ สิพายางเบิ่งว่ามีเห็ดบอนะคะ นี่ ปีที่แล้วเห็ดออกหลาย ปีนี้ เห็ดบ่ท่านออกนะคะ แต่แต่ออกแน่แล้วน้องน้องไปเก็บส้นข้างล่างนั่นได้ ได้หลายอยู่ค่ะ แต่ส้นนี้เนี่ยบ่ท่านน่าจะออก เพราะว่ามันแรงค่ะกำลังมามีฝนช่วง อาทิตย์วังหันเนาะค่ะ กำลังมามีฝน นี่ค่ะต้นไม้ต้นยางนานะคะ ต้นยางนาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยางนานะคะ เป็นยางนา แล้วก็ไม้พะยุงนะคะ ไม้พะยุง อันนี้ก็จะเป็น เป็นหัวมันโอ้ เครือมัน เครือมันค่ะพี่น้องนี่นี่หัวเพิ่นอยู่นี่ นี่หัวหัวเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะ ก็สิไต่ขึ้นไปน้ำต้นไม้เนาะค่ะ นี่ไต่ขึ้นไป ก็จะอาศัยอยู่น้ำต้นไม้เนาะค่ะ ไม้พะยุงนะคะ อันนี้ก็หัวมันอีก เขี้ยหนึ่งนะคะนี่ นี่มันอีกเขี้ยหนึ่งแม่เพ็ญก็จะปลูกไว้ ให้เขาเกื้อกูลกันนะคะ มีปลา มีอาหารเนาะค่ะ เป็นปลาที่เฮาปลูกเองโดย อัตโนมัติ สร้างปลาโดยมือเฮาเองนะคะ ได้ความร่มเย็น ได้อาหารนะคะ ได้ความชุ่มชื้น อากาศอยู่ในนี่เย็นเย็นนะคะหน้าร้อนเฮาเข้ามานี่ก็สิเย็นไปหมดเลยเนาะค่ะ นี่ ก็สิหกหกแน่ อืมนี่ก็สิเป็นงาไม้งาฟืน งาฟืนที่หักลงมา มันนี่มีอยู่อยู่เต็มนะคะ นี่เป็นเครือมันเด้อค่ะนี่ ที่ไต่ขึ้นไป เป็นเครือมัน พาพี่น้องมาชมป่าค่ะ เห็ดบ่ท่านเห็น อันนี้เป็นต้นอีทื่อ นะคะ ต้นอีทื่อนี่ก็ ปีนี้ได้กินแล้วนะคะ ปีนี้ได้กินแล้วรู้สึกว่าน้องจะงามเนาะค่ะ งามเป็น บ่ได้ให้อีหยังนะคะ ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆบ่ได้ให้อาหารหยัง โซนนี้ก็สิมีมันเนาะค่ะมีมันมีอัน อันนี้หลายอยู่มีมันนี่ก็เป็นเครือมันอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เครือมันนี่ นี่เงาเขานะคะเงา เงามัน ไปปุ่นก็จะมี สมุนไพรนะคะ โอ้นี่อีทื่อต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เนี่ย อีทื่อเป็นสมุนไพร โอ้นี่เห็นเห็ดดอกหนึ่งค่ะ เห็นเห็ดดอกหนึ่ง อืม นี่ค่ะเห็ด แต่แม่เพ่นบ่บ่บ่เก็บดอกนะคะ บ่เก็บดอก ให้น้องเขาอยู่นี่แหละ เห็ดธรรมชาติค่ะ ให้น้องเขาอยู่นี่แหละ นี่ก็จะเป็น เป็นหวานไฟนะคะต้นมันนี่แม่เพ่นปลูกไว้หลายอยู่ค่ะเครือมันเนาะ ปลูก อันนี้ก็เป็นไผ่นะคะ เป็นไผ่เป็นหวานไฟนั่นแหละค่ะหวานไฟ บ้านแม่เพ่น เอิ้นหวานไฟเนาะค่ะเนาะ ก็จะหกหกเนี่ยเด้อพี่น้องค่ะ หกหก อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะคะ นี่ดอกกระเจียวป่า ดอกกระเจียวป่าเนาะค่ะเนาะ โอ้พริก ได้พริกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ได้พริก พริกขี้นกนกมากินไว้ นี่ก็เป็นดอกกระเจียวเป็นเครือมั่นเนาะค่ะ โอ้โห หกแน่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พาชมปลาเนาะค่ะมือนี้ โอ้มีกอยน้ำค่ะเพื่อนๆนี่กอย เป็นกอยเพิ่งปลูกปีนี้นะคะกอย เพิ่งปลูกปีนี้นี่ก็เครือมัน มันนี่จะมีหลายค่ะ ว่างถิ่มไว้น้ำ ต้นใหม่นะคะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งปลาชมปลาน้ำกันค่ะพี่น้องย่าวต่อไปข้างหน้าแม่เพ่นไปพุ่นก็เป็นปลาทั้งหมดนะคะ ส้นนี่ก็ไม่ประมาณสามร้อยต้น นะคะใหญ่หมดแล้ว เจ็ดปีนะคะเจ็ดปีนี่ก็มีทั้งหน่อยทั้งใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่แห้งตัวยังหน่อยก็ยังหน่อยอยู่ นะคะ นี่ มาถึงนี่ก็จะเป็นโล่งผักโล่งเลื่อนผักเนาะค่ะ เอาให้พี่ให้น้องชมน้ำกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารอีกนะคะเป็นต้นกระบุกบ้านนะคะนี่กระบุกบ้าน โซนนี่ปลูกใหม่บ่ท่านงามดีนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังแรงใจที่ซอยเบิงคลิปให้แม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ